ทุกคนคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับที่วัด พระคงฤาษีนะคะกี้ก็ เก็บภาพไปฝากทุกคนแล้วก็เข้าไปกราบนมัสการพระพุทธรูปที่อยู่ด้านใน วิหารทางด้านขวามือของเราทางด้านนั้นนะคะเข้าไปกราบมาแล้วนะคะแล้วก็ อย่างที่บอกว่าวัดนี้เงียบสงบมากนะคะจริงๆแล้วเป็นวัดที่อยู่ในเมืองนะคะเป็นวัดที่อยู่ในเมืองที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่ออกไปยืนดูตรงข้างด้านหน้าวัดนะคะเรามองออกไปทางข้างหน้าตรงนั้นอ่ะมันรู้สึกเหมือนกี้จะเห็นในส่วนของกำแพงที่มันอยู่ตรงกลางถนนน่ะ ก็เลยไม่มั่นใจว่าบริเวณเนี้ยมัน จะเรียกว่ามันใกล้กับอะไรแต่รู้แต่ว่ามันมันไม่ไกลอะค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยเราเช็คจาก พระธาตุหริภุญชัยใช่ไหมคะมาตรงเนี้ยประมาณสักไม่ถึงกิโลเองนะคะ แต่ว่าตอนที่เรามาเนี่ยคือกี้ไปขึ้นรถ มอไซค์นะคะมอไซค์วินเรียกพี่วินน่ะมาที่วัดแห่งนี้นะคะที่ขึ้นมาจากตรง อนุสาวรีย์ พระนางจามเทวีขึ้นตรงนั้น มาตรงเนี้ยแล้วพี่เขาก็พาเข้ามา ตามถนนตามแค่เหมือนเป็นถนนในหมู่บ้านอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะถนนที่เป็นซอกๆซอยๆอ่ะ <laughs> กี้เลยบอกไม่ถูกเลยว่าวัดเนี้ยอยู่ตรงไหนแต่รู้แต่ว่ามาไม่ยากแล้วก็มามาไม่ยากแน่นอนมาไม่ยากแน่ๆนะคะเป็นวัดที่อยู่ในเมืองนี่แหละสวยงามนะคะประวัติก็อย่างที่บอกไปตอน คลิปแรกนะคะตามนั้นกี้ก็ขออนุญาตอ่านประวัติบอกเกี่ยวกับประวัติของวัดพระคงฤาษีแห่งเนี้ยตามในส่วนของเอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะไอ้ที่มันเป็นเนี่ยค่ะที่เรียกไม่ถูกเขาเรียกอะไรนะเนี่ยเนี่ยค่ะป้ายป้ายบอกเนี่ยเนี่ยค่ะ ป้ายอยู่หน้าวัดเห็นไหมคะ เราบอกประวัติแบบนี้เลยดีกว่านะคะจะได้ไม่ผิดเพราะว่าวัดอ่ะเป็นคนทำไอ้ตัวนี้เองไอ้ที่เป็นประวัติอันนี้เองรับรองไม่ผิดแน่ แล้วก็ไอ้สิ่งที่เราอ่านมารู้มาหรืออะไรเงี้ยบางทีมันคือข้อมูลอ่ะมันหลายกระแสไงคะและอย่างที่บอกว่าคือในส่วนของศิลปะวัฒนธรรมวัดต่างๆโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆของทางภาคเหนือทางอะไรอย่างเงี้ยคือกี้เองกี้ก็ต้องต้องใช้เวลาในการศึกษาหาข้อมูลอีกอีกพอสมควรแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เบื้องต้นเวลาเราพามาเนี่ยก็อยากให้พามาดูความสวยงามของวัดมากราบนมัสการพระพุทธรูปนะคะให้จิตใจเรามีความสุขสบายนะคะแล้วก็ในส่วนของประวัติต่างๆอะไรประมาณนี้ก็ขออ้างอิงนะคะตามตามที่หน้าวัดเขามีไปก่อนหรือว่าบางที่ที่เอ่อเรา ได้พบได้เห็นนะคะในส่วนของประวัติอื่นๆมานะคะที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้อะไรเงี้ยแล้วก็เอาตามนั้นดีกว่านะคะขี้เกียจเดี๋ยวไปบอกในสิ่งที่มันไม่มีหลักฐานสืบชัดแน่นอนทุกคนก็จะได้ข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องไปด้วยนะกี้จะย้ำเรื่องนี้อยู่เสมอจริงๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า มันก็พูดยากเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของประวัติศาสตร์อะไรประมาณอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะไม่เห็นด้วยหรอกในบางเรื่องหรือว่า เอ๊ะมันเป็นไปได้หรืออะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าก็มันเป็นสิ่งที่เขาสืบทอดนะคะ แล้วก็บอกต่อเล่าๆกันมา เราก็เอาตรงนั้นเป็นแกนก่อนละกันนะคะ ส่วนใครจะเชื่อแบบไหนหรือใครจะมีวิธีคิดแบบไหนอันนั้นนะมันก็แล้วแต่เพราะ ไม่มีใครห้ามความคิดใครได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า มาภาคเหนือเนี่ยนะคะ มาจังหวัดลำพูนเนี่ยนะ ไปทุกวัดทุกวัดทุกวัดเลยนะ คือ แทบจะยังไม่มีวัดไหนเลยนะ ที่กี้รู้สึกว่า โห มัน มีข้อเสียอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันมันไม่ได้มีข้อเสียอะไรเลยที่เราจะรู้สึกว่า เออ เออแบบมาแล้วไม่คุ้มค่ากับการที่เรามานะคะ คือแต่ละที่แต่ละที่มันก็จะมีศิลปะการก่อสร้าง มีแบบโน้ตฮาวเออเขาเรียกอะไรนะ มีประวัติอันอันมีที่มาที่ไปนะคะ ของแต่ละที่แต่ละที่ที่แบบน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปอ่ะ อย่างที่บอกว่ายิ่งเราไปหลาย ๆ วัดหลายวัดนะคะ แล้วเราจะรู้ประวัติอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรารู้ว่า อ๋อ นะคะ วัดเนี้ยสร้างเพราะอะไร แล้ววัดเนี้ยสร้างเพราะอะไรนะคะ ก็เหมือนกัน เหมือนตอนที่กี้ทำเกี่ยวกับอยุธยานะคะ กี้ก็รู้สึกว่าตอนไปวัดแรกเนี่ย เราจะมึนๆหน่อยนะคะ แล้วเอ๊ะมันคืออะไรวะอะไรเงี้ย แต่พอเราเริ่มไปไปทั่ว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 ไปกับทุกเกือบจะทุกที่แล้วเนี่ยนะคะ เราจะสามารถรู้ได้ว่า อ๋อ คือแบบมันจะเรียงลำดับได้เองเลย ว่าอันนี้สร้างได้เพราะอะไร อันนี้สร้างเพราะอะไร ก็เหมือนกันกับที่ที่ลำพูนแห่งนี้นะคะ ตอนมาเนี่ยกี้ก็เริ่มจากพระธาตุหริภุญชัยก่อนที่แรกเลยนะคะ เริ่มจากตรงนั้นก่อน แล้วก็ไล่เรื่อยๆเรื่อยๆไปนะคะ จน ไปที่วัดจามเทวี ไปที่อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ไปที่วัด พระยืน นะคะ ไปที่วัด อะไรนะ สันป่ายางหลวงใช่ไหม อ่า แล้วก็เนี่ยค่ะ วันนี้เรามาที่วัดพระคงฤาษีนะคะ เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ วัดพระคงฤาษีเนี่ย เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นหนึ่งในจำนวนสี่วัด นะคะ ที่พระนางจามเทวีโปรดให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นจตุรพุทธปาการนะคะ จตุรพุทธปาการคืออะไร จตุก็คือหมายถึงสี่ถูกไหมคะ จตุรพุทธปาการก็หมายถึงว่าเป็นลักษณะแบบ เป็นวัดที่เป็น เป็นอะไรนะคะ เป็นปาการปาการคือการป้องกันถูกไหมเหมือนว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกราะกำบังหรือเป็นป้อมปราการ คือเหมือนกับเป็นเกราะแห่งความดีอะประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งสี่วัดนะคะ ก็เนี่ยค่ะ วัดพระคงฤาษีคือหนึ่งในนั้นนะคะ ส่วนอีกสามวัดเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้ากี้จำถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ น่าจะมีวัดพระยืนอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ อีกสองที่ไหนนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวกี้ค่อยค่อยบอกทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าสี่วัดที่พระนางจามเทวีโปรดให้สร้างขึ้นเนี่ย เพื่อที่จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ จตุรพุทธปราการเนี่ยสี่วัดเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราเราทำทำเป็นเกร็ดเล็กๆเป็นคลิปเล็กๆให้ให้ทุกคนได้รู้กันว่ามีที่ไหนบ้างสี่วัดนะคะไม่รู้ว่ากี้ไปครบมาครบหรือยังนะคะเพราะว่าหลักๆในในเมืองนี้นะคะที่วัดที่สำคัญสำคัญที่ที่สวยๆที่เก่าๆเนี่ยเราเราก็ไปมาเกือบเกือบเกือบจะครบแล้วเหมือนกันนะคะก็ยังตอนนี้ก็จะมีเป็นวัดรอบๆนอกแล้วล่ะที่เราจะยังไม่ได้ไปนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันดูต่อไปค่ะว่าเอ่อเราจะไปตรงไหนกันอีกนะคะไปที่ไหนบ้างก็ โอเคสำหรับในส่วนของวัดพระคงฤาษีแห่งนี้นะคะกี้ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะเหมือนกับทุกครั้งที่ไปทุกวัดอะค่ะเรามากราบไหว้สักการะนอกจากที่เราจะมาไหว้พระนะคะมาดูโบราณสถานสวยงาม อะไรแล้วเนี่ยเราก็ยังแบบอยากจะแชร์แล้วก็แบ่งปันเวลาที่เรามาทำบุญหรือมาไหว้พระเนี่ยให้ทุกคนได้ ได้แบบ ได้สิ่งที่ดีๆตอบกลับไปด้วยนะคะเหมือนอย่างที่กี้รู้สึกว่าเออเวลามาวัดแล้วกี้รู้สึกดีอ่ะมันสบายใจนะคะบางครั้งเนี่ยต่อให้เรามีเรื่องอะไรไม่สบายใจมากน้อยแค่ไหนหรืออะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออมันมันทำให้เราสบายใจอะนะคะมาอยู่ในที่ที่เรารักที่เราชอบอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆเหมือนอย่างที่กี้รู้สึกแบบนี้ไปด้วยนะคะโอเคนะคะไปละนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดอื่นต่อไปนะคะเดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะกี้จะไปวัดไหนดีนะเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งขอดูในใน ในชาร์ตก่อนนะคะว่าในโซนในเมืองเนี่ยเราไปมาครบหมดหรือยังนะคะโอเคนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ